แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชน 3 กลุ่มนี้ พรุ่งนี้มีเงินเข้า กางกระเป๋ารอเลยค่ะ เงินเข้าหลังเที่ยงคืนของวันที่ 10 ตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงิน จะมีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ วงเงินที่จะช่วยเหลือในครั้งนี้ 600 ถึง 1,000 บาท ใครได้รับสิทธิ์อย่างไรแบบไหนแต่ละกลุ่มในการจ่ายเงิน แจ้งชัดออกมาเรียบร้อย ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องวันที่ 10 หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป พี่น้อง 3 กลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงิน เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยค่ะ ล่าสุดคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้ในส่วนของการจ่ายเงินไม่กระทบสิทธิ์แล้วยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง และก็แจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วนั่นก็คือ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือน สำหรับเด็กคนไหนที่เกิดในเดือนตุลาคม 2560 ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับเงินในเดือนนี้ ส่วนเด็กที่เกิดเดือนพฤศจิกายน 2560 จะได้รับเงินเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย 2 สถานะนี้จะได้รับเงินวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ซึ่งรอเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลาง รอการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้นั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อายุ 60 ปีขึ้นไปจ่ายแบบขั้นบันได สูงสุด 1,000 บาท นี่คือการจ่ายเงินในวันที่ 10 ตุลาคม ส่วนกลุ่มสุดท้ายเงินเข้าด้วยเช่นกัน ก็คือการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการ ผู้พิการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ถ้าหากเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือน อายุไม่เกิน 18 ปีจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการ จะเข้าพร้อมกันในวันที่ 10 ตุลาคม 2566 และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ